ค่ะตอนที่ 14.2 นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศและเกษตรอัจฉริยะเพื่อการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชนะคะ ในส่วนของความหมายของการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชนะคะ ก็คือ การที่เราปฏิบัติต่อผลผลิตพืชนะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราเก็บเกี่ยวมาแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการหลังจากที่เราเก็บมาจากในแปลงแล้วนะคะ แล้วเราก็นำผลผลิตเหล่านี้นะมาจัดการนะ เพื่อให้ผลผลิตเนี่ยยังคงคุณภาพอยู่นะ เมื่อเราเก็บเกี่ยวมาจากแปลงเนี่ยเราก็จะต้องดูแลตั้งแต่เริ่ม เข้าสู่ในส่วนของที่เราอาจจะเอาผลผลิตเหล่านั้นมาพักไว้นะ แล้วก็มีการดูแลการจัดการต่างๆ เพื่อให้ผลผลิตนั้นเนี่ยสูญเสียน้อยที่สุดนะ และคงคุณภาพให้ดีที่สุดได้นะคะ เพื่อให้ผลผลิตเนี่ย ตรงกับความต้องการของตลาดด้วยนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสีย หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการสูญเสียที่เกิดจากปัจจัยภายในของตัวพืชเองนะคะ ก็คือ พืชเนี่ยพอเก็บมาแล้วเนี่ยเขายังคงหายใจอยู่นะ ยังมีการคายน้ำอยู่ มีการผลิตก๊าซเอทิลีนนะ แล้วก็มีการพัฒนาหรือการเจริญหลังการเก็บเกี่ยวได้นะ ก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะ องค์ประกอบทางเคมีต่างๆด้วยภายในผลผลิตนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่จะทำให้ผลผลิตเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพลงได้นะคะ อย่างเราจะเห็นได้ว่า เราซื้อผักมานะ 1ต้นเนี่ยเราวางไว้เฉยๆเนี่ย โอกาสที่เขาจะคายน้ำออกไปจนทำให้ผลผลิตมันเหี่ยวเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการจัดการนะกับผลผลิตนะหลังจากที่เรา เก็บเกี่ยวมาจากแปลงแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยยังคงความสดนะกรอบอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะ อย่างเช่นเราอาจจะเอาเขาเข้าไปเก็บในตู้เย็นหรือห้องเย็นนั่นเองก็จะช่วยลดการคายน้ำลงได้ แล้วก็เขาก็จะยังสดอยู่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราจะต้องมีการจัดการ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าการสูญเสียนี่เกิดจากอะไรได้บ้าง อันแรกเลยก็อย่างที่บอกก็คือปัจจัยภายใน อีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอกที่จะเกิดขึ้นนะคะ อย่างเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาปั๊บ เราจะเจอเลยว่าวันนี้สภาพอากาศก็คืออุณหภูมิสูง นะคะ ความชื้นสูงด้วยนะ อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะ อุณหภูมิความชื้น องค์ประกอบของบรรยากาศ แสงต่างๆ เรื่องของโรค แล้วก็แมลงต่างๆด้วยนะคะ ก็ผลผลิตเหล่านี้ก็จะเจอสภาพแวดล้อมหลังจากเขาเก็บเกี่ยวมาแล้วนะ ถ้าเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมปั๊บ เขาก็อาจจะสูญเสียได้ง่ายนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสูญเสียจากบาดแผล ตัวผลผลิตนะ บางทีเราเก็บเกี่ยวมาไม่ดีนะคะ ทำให้เกิดบาดแผลในตัวผลผลิตขึ้นนะ เกิดการบอบช้ำของผลผลิต โอกาสการสูญเสียก็จะรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ในส่วนของผลผลิตนะ เมื่อสักครู่เราแยกเป็นพืชไร่กับพืชสวนใช่ไหมคะในส่วนของพืชสวนเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นผลผลิตสดนะกระบวนการในการจัดการผลผลิตสดเนี่ยก็จะมีเริ่มตั้งแต่พอเรารับผลผลิตเข้าสู่โรงคัดบรรจุนะจะต้อง นำมาทำความสะอาดคัดเลือกนะการผึ่งผิวให้แห้งนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการวางไว้เพื่อสมานแผลนะทำให้ผิวเนี่ย ไม่มีรอยแผลเกิดที่ผลผลิตนะแล้วก็มีการตัดแต่งนะเพื่อเลือกเอาส่วนที่สวยงามเอาไว้นะหรือที่ดีเอาไว้นะแล้วก็การคัดขนาดแล้วการจัดชั้นคุณภาพมาตรฐานต่างๆนะคะแล้วก็ผลผลิตบางชนิดจะมีการเคลือบผลด้วยนะอย่างพวกส้มนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการบรรจุนะซึ่งผลผลิตแต่ละชนิดเนี่ย ก็จะมีกระบวนการเนี่ยแตกต่างกันนะอย่างบางชนิดการทำความสะอาดก็จะใช้น้ำ นะในการล้างทำความสะอาดอย่างกล้วยนะคะเราก็มาถึงก็เอากล้วยลงไปล้างทำความสะอาดก่อนแล้วถึงจะมาผึ่งให้แห้งนะแต่บางชนิดเราจะใช้แค่ลมเป่านะคะเพื่อให้เอาสิ่ง พวกเศษดินต่างๆที่ติดมาเนี่ยออกจากผลผลิตนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการใช้น้ำกับบางผลผลิตเนี่ย จะเกิดการทำให้เขาเน่าเสียได้ง่ายอย่างสตรอเบอรี่เนี่ยโดยส่วนมากเราจะไม่ล้างน้ำนะคะ หรือผลผลิตแห้งต่างๆบางชนิดก็จะไม่ล้างน้ำนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวในส่วนของผลผลิตแห้งหรือกลุ่มของพืชไร่นะอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์ธัญพืชต่างๆเงี้ยค่ะเก็บเกี่ยวมาแล้วสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือลดความชื้นทำให้เขาแห้ง แข็งทนทานมากนะอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราทำไมเราต้องมาลดความชื้นของผลผลิตในส่วนของผลผลิตแห้งนะเสร็จแล้วพอแห้งแล้วเนี่ยเราจะเอาเมล็ดเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่กระบวนการนวดหรือการกระเทาะ นะคะเพื่อเอาเมล็ดภายในออกมาแล้วก็ทำความสะอาดนะคะก่อนที่เราจะไปบรรจุ นะใส่ถุงใส่กระสอบต่างๆนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้นะเทคโนโลยีสารสนเทศและเกษตรอัจฉริยะเพื่อการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชนะคะ ประโยชน์ของเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการลดแรงงานลดต้นทุนลดระยะเวลาในการเก็บรักษาหรือว่าการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะ ลดการบอบช้ำหรือความเสียหายของผลผลิตนะคะแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าผลผลิตเนี่ย มาจากที่ไหน นะคะแล้วก็ จัดการมายังไงก่อนที่จะมาสู่ตลาดได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการคัดแยกคุณภาพ นะเรื่องของการคัดเกรดต่างๆเนี่ยสามารถคัดได้นะเดี๋ยวนี้คนไทยสามารถพัฒนาเครื่องมือพวกนี้ออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็ทำให้ต้นทุนในการที่เราจะซื้อเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆเหล่านี้ ก็ถูกลงนะคะ อย่างเดี๋ยวนี้ก็จะมีงานวิจัยที่ทำคัดแยกผลมะนาวได้ด้วยนะ ทั้งสีทั้งขนาดตามความต้องการได้เลยนะ เกษตรกรอาจจะสามารถเอาเครื่องนี้ไปไว้ ที่สวนเลยนะ ก็ช่วยคัดแยกตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ ก็ทำให้เวลาเขาขายเนี่ย ขายมะนาวแต่ละเกรดเนี่ยได้ราคาที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องของหุ่นยนต์ขนย้ายนะ เดี๋ยวนี้ จะต้องผลผลิตเข้ามาในโรงคัดบรรจุ แล้วจะต้องมีการเคลื่อนย้ายไปตามขั้นตอนต่างๆในการจัดการเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็จะเรียกว่าไม่ต้องใช้คนละ ใช้หุ่นยนต์คอยวิ่งส่งผลผลิตต่างๆไปได้นะคะ ก็สามารถทำได้คล้ายๆกับหุ่นยนต์ที่เสิร์ฟอาหารนะ ถ้าในหลายๆร้านอาหารตอนนี้ก็จะใช้หุ่นยนต์ในการเสิร์ฟแล้วนะ ก็จะสะดวกมากขึ้นนะ แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการบริหารจัดการระบบการขนส่งด้วยระบบติดตามตำแหน่งด้วยดาวเทียมนะคะ อย่างบางทีเนี่ย เรามีรถขนส่งนะมาส่งสินค้ามาส่งผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเราอยากรู้ว่าตอนเนี้ย สินค้าเราอยู่ตำแหน่งไหน เราสามารถติดตามโดยใช้ GPS เนี่ยค่ะในการที่จะตามว่า รถตัวเนี้ยวิ่งตรงตามเส้นทางถูกต้องตามเส้นทางไหมนะหลุดนอกเส้นทางหรือเปล่าเราสามารถตามได้หมดนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการขนส่งเพราะผลผลิตบางอย่างเนี่ย ต้องขนส่งให้เร็วเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยสูญเสียน้อยที่สุดนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ การตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตนะเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นหลายๆผลผลิตมี QR code นะมี RFID ต่างๆติดอยู่ที่ตัวผลผลิตเพื่อเราจะเช็คย้อนกลับได้ว่าผลผลิตนี้มาจากที่ใดนะคะ แล้วก็มีการจัดการมาอย่างไรนะอีกส่วนหนึ่งก็คือการประเมินการสุกของผลผลิตนะคะ บาง ผลผลิตบางชนิดของพืชอะค่ะ ต่อให้เราแพ็คไว้แล้วอย่างดีนะคะมันก็อาจจะเกิดการสุกต่อๆไปได้นะก็เรียกว่ามันก็อาจจะมีโอกาสการเสื่อมสภาพได้สิ่งเหล่านี้เราสามารถแสดงให้เห็นในตัวผลผลิตได้เลย เราจะเห็นว่าบางทีเราจะเช็คโดยการแบบอย่างทุเรียนเนาะปอกแล้ว เราก็จะไปจับจิ้มจิ้มใช่ไหมคะดูว่าผลผลิตเนี่ยมันนิ่มหรือเปล่าแต่ต่อไปมันจะมีตัวที่บอกเลยว่าตัวเนี้ย ผลผลิต ระยะสุกมันระยะที่เท่าไหร่เป็นยังไงนะคะก็สะดวกกับการซื้อการเลือกซื้อตามความต้องการมากขึ้นนะคะก็จะมีเรียกว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์นะที่จะช่วยในเรื่องของการวัด เรื่องของการสุกแก่ตัวนี้ได้นะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการ การคัดแยกนะก็คือเรื่องของการคัดแยกสีเมล็ดข้าวต่างๆนะคะหรือเมล็ดกาแฟเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาผลผลิตเข้ามาแล้วเนี่ยลักษณะของผลผลิตเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันเราต้องการความสม่ำเสมอของผลผลิตเราก็จะใช้เครื่องต่างๆเหล่านี้เขาจะดูจากสีแล้วเครื่องก็จะจัดการแยกในแต่ละเฉดสีออกมานะคะก็สามารถทำได้หรือเครื่อง ที่คัดแยกสีพริกสีเขียวสีแดงนะเขาก็จะแยกออกมาตามช่องที่จะปล่อยผลผลิตออกมานะคะโดยที่ไม่ต้องใช้คนคัดแยก เครื่องเดียวสามารถเรียกว่า ลดค่าแรงลงได้ ใช้1เครื่องเนี่ยสามารถคัดแยกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากการปนเปื้อนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพประกอบนะในเรื่องของหุ่นยนต์นะที่ใช้ในการขนย้ายนะเขาก็จะเลือกเลยว่า เรามีการป้อนคำสั่งเข้าไปในโปรแกรมนะคะให้เขาขนย้ายนะคะก็คือ ต้องเป็นหน้าตากระถางสมมติ4นิ้ว6นิ้วแล้วแต่นะอันนี้คือการขนย้ายพวกต้นพืชที่เป็นเขาเรียกว่าพอตแพนหรือไม้กระถางนะคะก็เขาก็จะเลือกตามที่เราตั้งคำสั่งไว้ว่า4นิ้วอาจจะไปด้านซ้าย6นิ้วไปด้านขวาก็จะวิ่งได้แล้วก็หยิบได้ถูกต้องตามกระถางที่เรากำหนดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ RFID บน ผลกล้วยหอมนะก็คือเราสามารถอ่านถ้าสามารถสแกนเนาะแล้วก็อ่านค่าเหมือนคล้ายๆ QR code นั่นแหละค่ะอ่านเข้าไปแล้วเราจะเห็นว่าข้อมูลของแค่ผลกล้วยหอม1ผลเนี่ยมาจากที่ใด นะมาจากฟาร์มของใครนะดูแลมายังไงนะอาจจะเป็นแบบกล้วยอินทรีย์นะ 100% ได้รับรองมาตรฐานแล้วนะคะแล้วก็มาวางบนเชลฟ์แล้วกี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถตรวจสอบได้โดยอ่านค่าตัวนี้ได้นั่นเองนะคะ อีกอันนึงที่บอกว่าการตรวจสอบความสุกแก่ตอนนี้ก็มีงานวิจัยหลายหลายชิ้นนะที่ออกมาแล้วก็ มีการลองใช้ในเรื่องของ สัญลักษณ์ที่แสดงเรื่องของการสุกแก่ของผลไม้ต่างๆอย่างตัวอย่างนี้จะเป็นฝรั่งนะเราจะเห็นเลยว่าสีในช่องอะค่ะด้านบนเนาะสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะใช้วิธีการวัดค่าของก๊าซอาจจะเป็นเอทิลีนหรือว่าค่าก๊าซต่างๆที่เกิดขึ้นที่พืชผลิตออกมาหลังจากเก็บเกี่ยวมาแล้วแล้วอยู่ในบรรจุภัณฑ์แล้ว แล้วก็สีตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเขาก็จะมีแถบสีด้านล่างให้เห็นว่าตอนนี้อยู่ในระยะไหนสุกเท่าไหร่เป็นยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นทำให้สะดวกกับผู้บริโภคว่าสามารถเลือกซื้อระยะสุกของผลไม้ได้ตามที่เราต้องการนั่นเอง จากที่รับชมไปในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและเกษตรอัจฉริยะในการเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชนะคะก็จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในเรื่องของสารสนเทศแล้วก็เกษตรอัจฉริยะเนี่ยเข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะในเรื่องของการจัดการการผลิตพืชนะคะ ตั้งแต่จริงๆแล้วนะตั้งแต่เราเริ่มเตรียมผลผลิตหรือการวางแผนทั้งหมดจนมาถึงการเก็บเกี่ยวและหลังการเก็บเกี่ยวนะเราสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมนะคะกับ ลักษณะของการผลิตของเราได้นะแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะช่วยในเรื่องของความสะดวกในการทำงานแล้วก็ให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะผลผลิตที่เราผลิตออกมาเนี่ยถ้าเราสามารถจัดการได้อย่างดีนะสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพผลผลิตไม่เหลือทิ้งนะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าส่วนหนึ่งบางทีเราคัดแล้วด้วยแรงงานคนหรือเทคโนโลยีแบบดั้งเดิมเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเหลือผลผลิตที่เหลือทิ้งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะหรือเกิดความเสียหายระหว่างในการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวค่อนข้างจะเยอะนะคะถ้าเราสามารถลดตรงนี้ลงได้เราจะทำให้ผลผลิตที่ได้หรือคุณภาพของผลผลิตที่ได้เนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ ลดค่าใช้จ่ายหรือสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้นะคะตรงนี้สามารถเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเกษตรได้นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ละค่ะ